ในตลาดนักเตะ บางการตัดสินใจไม่ได้ขึ้นอยู่กับเงิน บางครั้งไม่ได้ขึ้นอยู่กับโอกาสลงสนาม แต่ขึ้นอยู่กับคำถามเพียงข้อเดียวว่า ถ้าจะย้ายเราจะย้ายไปทีมไหน และชื่อของนักเตะที่กำลังทำให้ตลาดเดือนมกราคมเริ่มร้อนขึ้นเรื่อยๆ ในเวลานี้ คือชายคนนี้ อองตวน เซเมนโย อองตวน เซเมนโยกองหน้าทีมชาติกาน่าของบอร์นมัธกลายเป็นหนึ่งในนักเตะที่เนื้อหอมที่สุดในตลาดหน้าหนาวรอบนี้ โดยผลงานที่สม่ำเสมอ พละกำลัง ความเร็ว และสไตล์การเล่นที่เข้ากับพรีเมียร์ลีกทำให้หลายทีมยักษ์ใหญ่พร้อมเปิดศึกแย่งลายเซ็นของเขา ทั้งแมนเชสเตอร์ซิตี้ แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด ท็อตแนมฮอตสเปอร์ และลิเวอร์พูล แต่เบื้องหลังความสนใจเหล่านั้น มีเงื่อนไขสำคัญที่หลายคนอาจคาดไม่ถึง เดวิด ออนสตีน นักข่าวชื่อดังจาก The Athletic รายงานเมื่อวันที่ 22 ธันวาคมว่า ในเวลานี้แมนเชสเตอร์ซิตี้และแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดคือ 2 ทีมที่นำหน้ามากที่สุดในการล่าตัวกองหน้าวัย 25 ปีรายนี้ ขณะที่สเปอร์สแม้จะสนใจอย่างจริงจังถึงขั้นพร้อมทุ่มค่าเหนื่อยก้อนโต แต่ก็ต้องเจอกับคำปฏิเสธอย่างสุภาพจากตัวนักเตะ เกมจึงเหลือเพียง 2 ฝั่งจากแมนเชสเตอร์ และการตัดสินใจครั้งสำคัญของเซเมนโย แม้ลิเวอร์พูลจะยังไม่มีความเคลื่อนไหวชัดเจน แต่สถานการณ์อาจเปลี่ยนได้ทุกเมื่อ โดยเฉพาะเมื่อมีข่าวร้ายเกี่ยวกับอาการบาดเจ็บที่ขาซ้ายของอเล็กซานเดอร์ อิซัก ออนสตีนระบุว่าหากอาการของอิซักรุนแรงกว่าที่คาด นั่นอาจเป็นตัวเร่งให้หงแดงต้องขยับตัวทันที และประโยคที่ทำให้เรื่องนี้ยิ่งเข้มข้นขึ้นไปอีก มาจากเคอร์วะโซเฮลโค นักข่าวจาก Sky Sport เขาระบุชัดว่าหากลิเวอร์พูลติดต่อไปหาเขา เขาจะย้ายไปลิเวอร์พูล เพราะลิเวอร์พูลดีเกินกว่าที่เขาจะปฏิเสธได้ ไม่ว่าจะเป็นแมนเชสเตอร์ซิตี้หรือแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดทั้งหมดอาจต้องถอยเป็นตัวเลือกที่ 2 ทันทีที่ลิเวอร์พูลตัดสินใจลงสนามจริง แม้ลิเวอร์พูลจะถูกมองว่าไม่ใช่ทีมที่ชอบใช้เงินในตลาดหน้าหนาว โดยเฉพาะหลังทุ่มไปมากในช่วงซัมเมอร์ แต่สถิติในอดีตก็เคยพิสูจน์แล้วว่า หากเป็นดีลที่ใช่ พวกเขาพร้อมเดินเกมทันที และชื่อของเซเมนโยก็ไม่ใช่ชื่อใหม่ในลิสต์ของสโมสร เพราะเคยถูกจับตามองมาก่อนแล้ว ทุกอย่างในตอนนี้ขึ้นอยู่กับ 2 ปัจจัยสำคัญ 1. อาการบาดเจ็บของอิซัก 2. การตัดสินใจของลิเวอร์พูล อีกเพียงไม่กี่วัน ตลาดนักเตะอาจได้คำตอบว่า อองตวน เซเมนโยจะเลือกเส้นทางที่มีคนรอ หรือเส้นทางของทีมที่เขาอยากสวมเสื้อจริงๆเพียงทีมเดียว เพราะในบางครั้งทีมที่ยังไม่ขยับอาจเป็นทีมที่นักเตะรอคอยมากที่สุดก็ได้ แฟนๆลิเวอร์พูลมีความคิดเห็นกันอย่างไรบ้างคะ คอมเมนต์บอกกันด้วยนะ ขอขอบคุณทุกท่านที่รับชมคลิปจนจบ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้พวกเราด้วยนะ ขอบคุณค่ะ